สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้ก็มาเล่น LINE Play กับเออ มาเล่น LINE Play กันแล้วนะคะนี่ก็เจอแฝดสองคนอ้าว มา แฝดสองคนก็เราเองแหละเนาะ ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว แป๊บนึง เป็นหวัดเสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ อ่านะ เสียงอาจแหบๆกันบ้างอ่ะไปป่วนเฟ่กันเถอะ เสียงแหบนึกนึกแบบนึกมุกไม่ออกแล้วอะ สมองตื้นเลยอะตอนดึกๆเนี่ยโอ้ตาย ที่ไหนที่ไหนที่ไหนย่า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  เออ เดะหนูเดี๋ยวหนูเชิญ นะ เออเจ๊ส้วมฮะ นั่นจี นั่นจี วายวายวายคู่สามีภรรยาน่ารักอ่ะ เดี๋ยวต้องออกจากสแควร์ก่อนเดี๋ยวเข้าใหม่ <coughs> ติดหวัดปะเนี่ยโอ้ย โอเค ไม่เอาที่นี่อ่ะไม่เอาอ่ะเอาอีกที่หนึ่ง เอาคนเยอะๆหน่อยเอ้ามันที่เดิมอีกอะไรมาแล้วเนี่ยเอ้ย ที่เดิมปะ อ๋อมันที่เดิมมันที่เดิมเว้ย เฮ้ยคนน่ารักเยอะว่ะ เชิญเจส้มไปจะได้ปะวะ อะไรวะ H อะไรจะไม่ได้ช่างมัน ช่างมันเถอะนะ ก็จำได้ก็คืออวตารคล้ายๆกับเราก็เท่านั้นนะเนาะ เอช เอฟ เออนั่นน่ะ งง ไม่แน่ใจไง นี่ไงทศกัณฐ์กะหรี่อิทอิส หมีหมี อัญเชิญเรียบร้อยอัญเชิญวิญญาณมาละ ดวงวิญญาณ เจ้าดวงวิญญาณเจ้าจงมา ในฐานะแฝดของข้าพเจ้า อุ้ย เจอคนรู้จักปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ ผิดตัวแต่ชื่อแบบอืม จำได้จำแม่นเลยเอ้ยมาแล้วแอบแป๊บแอบได้ แอบไหน แอบไม่ได้ ไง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 แอบโคตรเนียน <laughs> โทษเนียน <laughs> เออเกมพีดีแค่วันเถอะ
スリスリマスリ。
แผ่นหน่วยปะเนี่ย เฮ้ยคนนี้สวยว่ะว้าเดี๋ยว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  ผิดตัว เนี่ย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 คนนี้สวยอะมีปีกทิงเกอร์เบลแล้วก็มีนี้ด้วย โอ้ยคนที่เรานี้ด้วย ไอ้ย่าเพิ่มเพื่อนแป๊บ ไม่รู้จะรับหรือเปล่านะไม่รับก็ช่างมันเถอะ ฮะอะไรอะไรอะไรป้าป้าอะไรป้าส้วมอะไร กรากอะไร ฮะ งง งง โหป้ารู้สึกป้าผมยาวมากเลยนะเนี่ยเจ๊ส้ม รู้สึกเจ๊ผมยาวจังรู้สึกว่าฉันผมสั้นคิดเองปะวะ ดีอ่ะเจ๊ได้มงกุฎอ่ะดีดีใครวะใจดีได้ค่ะได้ส่งให้วะยิงงงในดงโป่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 ง งง <coughs> ไม่มีใครอยู่เฟรมต่อเลยเหรอวะ เฟรมต่ออยู่ไหน ไอ้เฟรมต่อมึงอยู่ไหน นุ่งยีเพราะการนอนเป็นเรื่องของสุขภาพ จะรับแอดไหมไม่รับอีกโอ้ยยิงไงบ้ายิงอะป้าเนี่ยแม่ง อืม จะป่วน จะป่วนอะไร รู้สึก ไม่มีใครเห็น อาจจะใครวะอาจจะอ่านเล่นแบบ กิฟ กิฟสั่ง ยังว่างๆอยู่ ยังว่างๆอยู่ เอามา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  เอามาเอามา บอกว่าเอากูก็เอาดีฟ้า ฟุ้งฟริ้งอ่ะ อ้าโตแล้ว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  ไม่โตกันไวจังเนี่ย เด็กปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี่โตเร็วเร็วเร็ว อะไรเองใช่เออ นั่นดิไม่มีใครเห็นแหละ อืม อืมสุ่มเฟ่สุ่มเฟ่ อัดคลิปแบบไม่มีใครเห็น โอ้ย แหลก เสีย อะไรวะ ไปสุ่มกันเป็นเจอใครนะคงไม่ใช่กลับมาเฟ่เดิมนะจ๊ะ กลับมาเฟ่เดิมนะจ๊ะ ตายตาย เอา อะไรเนี่ยอะไรวะเฮ้ยเฟ่เดิมเฟ่เดิม เฟ่เดิมจ้ะ เฟ่เดิมอะจ๊ะ อะไรอะเนี่ยโอ้ <laughs> อีกป้าอย่าว่าขำซะ อะไรเดี๋ยวหมูยอแล้วก็มาตั้งเลยไอ้ไก่ยอดิหมูเนี่ยวะเห็นหมูหัวก็ดูหมู อะไรกูจะกลับมาที่เดิม จะกลับมาที่เดิมอีกเอา ยังต้องมากลากมากลากอีกเอา จ้ะ นี่ก็โล่งเกินไปนะ มาอีกที่ดี อย่าโล่งอย่าโล่งคนเยอะๆหน่อยดี มาที่เก่านะเว้ยไอสัตว์พอง โอ้ยตายตายตาย อ่าเจ็ดนาทีแล้วเหรอมันมีแค่สองนี่ใช่ไหมแกจะตายใช่ไหม หืม ตายตาย อะไรกันเนี่ย โอ้ เออ อ่ะอืม มันก็คนน้อยแท้ เฮ้ย ไม่มีอะไรแล้วหรอวะ รู้สึกจนนี่ก็อืมไม่มีใครอยู่เลย ซูมไปเรื่อยๆเอาซูมไป นี่น่าจะมีคนนะเออที่นี่ดิ <coughs> คนเยอะซะด้วย ไม่ อืม ทศกัณฐ์เล็กต่อเต่า ต่อทศกัณฐ์เอาให้งงเอาให้งงนะ อะไร อะไรของมัน มันจะพูดหืนๆวะเอ้าเอ้า พยายาม what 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 the fuck what the อีนี่มากูดับเลยอีดอกมึงด่ากูเหรอไอ้สัตว์ อย่ามาอย่ามา ไม่ได้อยากด่านะแต่บอกว่าอีนี่มาเนี่ยอื้อหือเขาว่าอีนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไกลๆลูก ไม่เกาโลเลยแซด พิมพ์มั่ว โอ้ยพี่ส้มแล้วก็ไม่มาสักทีนะขี้เกียจรอ เฮ้ย ใช่ จะมาได้ยัง จิ้งจกมันก็ทักแล้วนะอะ หรือว่าเจ๊ไปนอนละ หึ เจ๊จะมาได้ยังเดี๋ยวดูปิ๊บ จำได้ว่าเราชวนแล้วนะ เนี่ยชวนแล้วนะเว้ย ไม่มาสักทีเต็มเหรอ โหถ้าเจไม่มาฉันปิดคลิปเลยนะวะ นี่ก็แบบว่าว่าอะไรมึงวะไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย อย่ามา มึงอยู่แถวบ้านกูดีกูเป็นนักเลงนะเว้ยอย่ามานะเว้ย ไม่เป็นนักเลง นี่ก็สโนนี่ก็สโนไวท์อ่ะนี่ไงปลาส้มมาละ ป่วนเฟ่แท้ๆ อันนี้แหละเรียกว่าป่วนเฟ่จ้ะ ฮ่าฮ่า คุณแม่เจ้า อานาถแหละมาเป็นคู่ด้วยโอ้มาคู่เดทจ้ะไม่ใช่ คู่เดทอ่ะ มานี่ป้าป้าป้า สวยปะล่ะ อืมฝาแฝดด้วย ชิมิจาระระโตโมะ โอ้แหลกแหลกเอาแหลกเองเอาเอา แหม แหลกสัสสัส โอ้ตาย บินอีกแล้ว คิโมะ อ่าฝันหวานไอจูบ วัด เราเคยบล็อก มันด้วยเหรอ ฮะ เพิ่มเพื่อนก็ไม่ได้ ได้แต่นี้ What มึงต้องการอะไรกับกู จ้องมอง เอ้ยไม่ใช่จ้อง จ้องมองขี้เกียจไม่มีที่ยืนจริงๆ โอ้ยเขียน เย็นโอ้ อายุสาแบบนี้ก็แหลกสิครับรออะไร เฮ้ยหมอนี่หน้าตาเท่ว่ะแม่งใส่กรรมไงวะ เอ้ยอยากได้หน้าอย่างเงี้ย แม่งเท่ว่ะ สัตว์เอาไปศัลยกรรมให้ตอทอดีไหมเนี่ยแหม แม่งแก้มแดงแล้วกูขอขโมยได้ปะเนี่ยแหม แก้มแดงคิดเหมือนกันเลยป้า มันไส้กูไม่ได้อยู่นางฟ้ากูอยู่ต่อ อย่าหมั่นไส้กูอยากแต่งกับเรื่องของกูดิวะ กูอยากมาก็เรื่องของกูดิไอสัตว์แม่งอย่าให้กูประจานไอ้ดอก โอ้ย ถ้ามันทาขนาดเนี้ย ถ้ามันนินทาขนาดนี้ ดูคลิปได้ดูคลิปได้ ฮะ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะจะเสียงฉันแหบอะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับ เฮ้ยไม่เอาละเสียค่ะจากนี้ ก็เท่านี้ก่อนนะคะกดไลค์แชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราคนเดียวนะจ๊ะโอเคบ๊ายบาย